สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ในแมป Dandy World กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เปิดคลิปกันด้วย Dandy แบบนี้ใช่ฮะ กลับมาแล้วครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คลิปนี้ก็จะมาเจาะเหล่าตัวตูนกันนั่นเอง มามะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อันนี้เป็นห้องของป๊อปปี้เนาะซึ่งผมทำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือ สาม ห้องนี้ฮะ ที่อยู่ในชั้นนี้กัน คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเนี่ยห้องเหล่านี้ที่ทุกๆคนเห็นนะอาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะทำไมห้องมันน้อยจัง เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมใช่ครับ ถ้าลองนับเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้องด้วยกันนะครับ แล้วดูพวกเหล่าตูนครับ <laughs> มีกี่ตัวเนี่ยขอนับก่อนนะ อันนี้ ห้าสิบอ่ายี่สิบ ยี่สิบสอง ตัวให้ตายสิ ขาดไปเยอะเลย คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในโหมด roleplay เนี้ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่ายังเป็นการทำที่ยังไม่สมบูรณ์เนาะ ก็คือทำมาให้เอามาใช้งานก่อน เดี๋ยวก็ค่อยมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง นะ ซึ่งผมรอเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดสอง มาสักพักแล้ว ไม่สักพักอะโคตรนานยังไม่มาเลย ซึ่งเวอร์ชัน <laughs> ซึ่งเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดสอง เนี่ยอาจจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ อ่าเป็นตัวละครคล้ายๆผีนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเวอร์ชันนั้นจะมาเมื่อไหร่ อ่ะสี่ห้องไปแล้ว ต่อไปก็เอาห้องนี้แล้วกันนะครับ นี่ รหัสคือ C ศูนย์ศูนย์สอง C นี้ก็ย่อมาจาก Common นะครับ เข้ามาในห้องก็ อืม ทุกๆคนก็น่าจะเดากันออกแล้วนะครับ ว่ามันคือตัวละครอะไรนะ สีม่วง สีฟ้า มีโปสเตอร์ติดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ใช่ฮะ เป็นห้องของ Boxten นั่นเอง อ่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันก่อนดีกว่า มามา มามา มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ลองดูแบบกว้างๆแบบนี้ก่อนนะ ก็มีตู้หนังสือค่อนข้างเยอะนะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ขอดูใต้โต๊ะหน่อยนะ ดูหมดทุกคลิปอะ <laughs> อะไรที่มันมีข้างใต้อะขอดูหมดก่อน อ่า ไม่มีนะ โอ้ แย่จัง เขาไม่คิดจะใส่บ้างเลยเหรอ <laughs> ใต้โต๊ะนี้ก็ไม่มี อ่า ลองนี้ก็ไม่มีอะไร เอาละ ผมจะสำรวจให้มันลึกๆดูนะครับ เพื่อจะเจออะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ ในเชิงลึกอะเนาะ ตรงใต้เตียงเนี่ยก็ไม่มี มาทุกคลิปก็ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะห้องไหนก็ตาม ตรงนี้ก็มีโปสเตอร์แบบทั่วๆไปเลยนะครับ มีบอกเกี่ยวกับเจ้า Boxten อ่ะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีโน้ตอยู่ ซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดถึงเหมือนกันฮะ โอเค กลับเข้ามาสู่ปกตินะครับ แล้วก็มาฮะ เจ้าตัว Boxten ก็คือตัวนี้นะ กด select เข้ามานี่ลักษณะก็ตามนี้นะครับ เป็นกล่องดนตรีนะ เป็นตัวสีม่วงใส่กางเกงสีฟ้า มีผ้าพันคอด้วย แล้วก็นี่ครับเป็นกล่องดนตรีก็ต้องมีที่ไขลานฮะซึ่งไขลานตรงนี้มีจุดสังเกตด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันอีกรอบโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูที่บุคลิกของตัวละครนี้กันดีกว่านะ Boxten เนี่ยตามข้อมูลที่ผมไปอ่านมานะครับเขาเป็นตัวละครที่ขี้อายนะเป็นคนเก็บตัวหรือบางทีนะครับเขาก็อาจจะมองโลกในแง่ร้ายบ้างและเป็นคนที่วิตกกังวลได้ค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งมันก็จะมีหลักฐานจากตอนที่เขาเนี่ยได้พูดคุยกับป๊อปปี้นะครับซึ่งบทสนทนานี้มีใจความว่าอย่างไรเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะโอเคเจอแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ Boxten เนี่ยจะเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อนโดยบอกว่าฉันรู้สึกว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้และป๊อปปี้ก็ตอบว่าโอ้อย่ากังวลมากเกินไปนะ Boxten ดูเหมือนว่าคุณจะกังวลมากเกินไปแล้ว Boxten ก็ตอบว่าอะไรนะคุณคิดว่าฉันกังวลมากเกินไปหรอตรงคำว่าอะไรนะเนี่ยจะเป็นเหมือนให้ความรู้สึกที่พูดกระแทกอะครับแล้วป๊อปปี้ก็เลยตอบว่าเห็นไหมคุณกังวลอีกแล้วอะไรแบบนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งนะครับว่า Boxten เนี่ยเป็นคนที่กังวลได้ง่ายนะบุคลิกของ Boxten ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะแต่ทุกคนนี่ฮะจำตอนที่ผมบอกไปได้ไหมครับว่าไอ้ตรงที่ไขลานของ Boxten ด้านหลังเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยได้สังเกตกันหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยเหมือนจะเห็นแวบๆนะตอนที่เล่นน่ะคือตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าหากเรากำลังสกัดน้ำดำเนี่ยไอ้เจ้าที่ไขลานตรงเนี้ยมันจะหมุนครับเออซึ่งดูตอนนี้ครับมันยังไม่หมุนนะมันก็แค่ขยับเล็กขยับน้อยเดี๋ยวมาฮะคลิปนี้เดี๋ยวไปทดลองกันผมจะ teleport ไปที่อ่าโปรเจคเตอร์แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวนะผมเพิ่งผมผมเพิ่งนึกได้ว่าโหมดนี้มันมันสกัดน้ำดำไม่ได้นี่หว่ามันได้แค่เปิดครับ <laughs> มันได้แค่เปิดอ่าต้องไปตัวเกมปกติโอเคโอเคเดี๋ยวไปตัวเกมปกติก่อนอ่ามาแล้วเป็น map ที่กว่าจะได้เข้าเล่นเกมรอไปครึ่งนาทีโคตรนานมาและมาและอ่าแต่ว่าที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าลองยืนอยู่นิ่งๆนะครับนี่ฮะมันก็จะขยับแบบเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราเดินเนี่ยจึ๊บเห็นไหมมันจะขยับแบบ smooth มากยิ่งขึ้นฮะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับจึ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นขยับเร็วขึ้นเดี๋ยวผมไปหาเครื่องสกัดสักแป๊บหนึ่งนะครับเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งเครื่องดูซิจึ๊บอ่า ผมว่าแล้วมันคุ้นๆอยู่มันหมุนนะครับเออเนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่โหมด roleplay เหมือนเดิมนะฮะโอเคกลับมาเป็นที่เรียบร้อยก็สาเหตุที่ไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยที่ไขลานมันหมุนนะครับมันเป็นเพราะอย่างนี้ฮะจำตอนที่ผมบอกว่า Boxten เนี่ยเป็นคนที่กังวลได้ไหมครับนั่นแหละฮะมันสอดคล้องกันเพราะว่า Boxten เนี่ยกลัวว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับพังลงไปก็คือทำไม่สำเร็จบ้างทำผิดพลาดบ้างนะครับไอ้ตรงที่ไขลานตรงนั้นนะมันก็หมุนซึ่งเป็นการบ่งบอกในๆนะครับว่า Boxten เนี่ยกำลังตั้งใจทำสิ่งนั้นอยู่อ่าก็คือ Boxten เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าตั้งใจทำอยู่เนี่ยที่ไขลานมันจะหมุนเลยซึ่งใครที่มาเห็นเนี่ยก็จะอ๋อได้ทันทีเลยนะครับอ๋อ Boxten กำลังตั้งใจทำอยู่อย่าไปกวนนะอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็จะมีบทสนทนาบทสนทนาหนึ่งด้วยนะครับที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ก็คือบทสนทนาระหว่างคอสโมซึ่งคอสโมคือตัวไหนก็คือตัวนี้นะครับนี่กด select เข้ามาก็คล้ายๆขนมปังห่อม้วนๆมั้งนะเอาเป็นว่าตัวนี้คือคอสโมแล้วกันเดี๋ยวกลับไปที่ boxten ต่อโอเคบทสนทนาที่ผมพูดถึงเนี่ยคอสโมจะเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อนนะครับโดยมีใจความประมาณว่า boxten ที่ไขลานด้านหลังหัวคุณน่ะมันหมุนทุกครั้งเลยเวลาสกัดน้ำดำเนี่ย boxten ก็เหมือนจะตกใจนะครับฮะจริงหรอมันมักจะหมุนเมื่อฉันไปโฟกัสอะไรที่บางอย่างนั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกหาก boxten เนี่ยกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่นะครับที่ไขลานมันก็จะหมุนคอสโมก็บอกต่อว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเมื่อฉันสอนทำอาหารให้กับคุณน่ะแล้วก็คุยอะไรนู่นนี่นั่นกันไปเรื่อยๆนะครับและจากบทสนทนานี้นะก็จะต่อเนื่องไปที่อีกอันหนึ่งด้วยนะครับก็คือ boxten เนี่ยก็มี skill ในการทำอาหารอยู่บ้างนะครับเพราะว่าคอสโมเนี่ยมาสอนทำอาหารให้กับ boxten นั่นเองแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย boxten ชอบดูรายการของวีนะครับที่เป็นในช่วงของเรื่องน่ารู้หรือเรื่องที่น่าสนใจเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรพวกนี้นั่นแหละแล้วก็มาที่ตรงจุดนี้กันบ้างครับนี่เป็นโน้ตที่ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวมาอ่านไปพร้อมๆกับคนดูได้แหละว่าข้อความใจความเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนฉันตื่นมาฉันรู้สึกไม่ดีเลยฝันร้ายอีกแล้วฉันเริ่มคิดจริงๆแล้วว่าแอสโทเนี่ยอาจจะไม่ชอบฉันหรือเปล่าหวังว่าจะไม่นะอ่าข้อความตรงนี้นะครับที่พูดถึงแอสโทเนี่ยก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะอ่ะมาต่อกันดีกว่าในส่วนของยีเซเนี่ยก็จะพูดถึงแอสโทนะเขากล่าวว่าเขาไม่ได้ทำแต่ฉันไม่รู้นะสิว่าฝันร้ายนั้นมันเลวร้ายขนาดไหนอย่างไรก็ตามกริซึนช่วยเอาน้ำมาให้ฉันแล้วก็พูดคุยกับฉันและข้อความตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นสิ่งที่กริซึนพูดนะครับในส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ย boxten ก็บอกว่าฉันจะกลับไปคุยกับแอสโทอีกครั้งถ้ามีโอกาสอะไรประมาณนี้แล้วกันส่วนที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือในส่วนของแอสโทมันจะมีอยู่ข้อมูลตัวหนึ่งนะครับอาจบ่งบอกได้เป็นนัยๆนะครับว่า boxten เนี่ยกลัวความสูงฮะมันจะอยู่ในบทสนทนาหนึ่งครับระหว่างแอสโทและก็ boxten เนี่ยแอสโทจะเป็นคนพูดก่อนนะครับ boxten ความฝันเหล่านั้นทำให้คุณเป็นอย่างไรบ้าง boxten ก็บอกว่านั่นคุณหมายถึงฝันร้ายหรือเปล่าแอสโทก็เลยตอบว่าไม่ฉันจำได้ว่าฉันให้คุณแต่ความฝันดีๆนะซึ่งตรงส่วนนี้ผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแอสโทนะครับว่าเขาให้ความฝันกับคนอื่นได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ boxten ก็ตอบต่อว่าฉันไม่รู้สิบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความฝันที่ดีอาจจะไม่ใช่สำหรับฉันก็ได้แอสโทก็ตอบว่าฉันจะจำไว้ขอบคุณซึ่งในส่วนนี้ทำไม boxten เนี่ยถึงอาจจะกลัวความสูงคือมันจะต้องมาเชื่อมกับจุดนี้ครับก็คือ skin ฮะ skin นี้ผมยังไม่มีนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันโดย skin ที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็น skin แบบตัว boxten เนี่ยจะเป็นสีจะจางลงนะครับแล้วก็จะมีรูปก้อนเมฆอะไรเต็มตัวกล่องเลยมันจะมาเชื่อมกับจุดนี้ฮะโอเคข้อมูลของ boxten ก็น่าจะมีประมาณนี้และก็เหลืออีกส สองห้องสุดท้ายนะครับเดี๋ยวค่อยทำในคลิปอื่นๆต่อไปแล้วกันโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าผมตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ยก็จะมาจาก wiki Dandy World นะสามารถกดเข้าไปดูกันได้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อใครอยากจะรู้ว่า boxten เนี่ยทำอะไรได้บ้างถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วยนะก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็อาจจะชอบคลิปที่ผมแนะนำให้ก็ได้อ่าลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม